สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกมื้อนี้ทีมงานหมาเหล็กในนะครับกลับมากับไอ้กบมานำผึ้งกันนะครับไปนั่งเบิ่งตัวอยู่ตรงนู้นครับกินดอกมายาลาบน้อยเนาะ สีชมพูชมพูนะครับกินกันอยู่ก็เห็นบินเข้ามาในป่านี้นะครับก็เลยพากันย่างเข้าไปเบิ่งก็เห็นละ อยู่ก็บ่สูงปานใดดอกซอยจาก10โตนี่แหละวะไอ้กบกำลังเฮ็ดครบอยู่เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นแบบใดนะผึ้งทางนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแดงจึงครึ่งอาจจะบ่ได้อย่างเลยก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่ง เนี่ยเฮ็ดครบอยู่นะครับเอาใบอ้อยแห้งด้วยพี่น้องบ่แม่นมืออาชีพครับมั่วเอาทั้งนั้นเด้อพี่น้อง ไผบ่อยากให้ผึ้งต่อนะครับแบบที่ผมเฮ็ดนะครับก็อย่ามองตาลิงนะพี่น้องทาให้เบิดโตนะครับแล้วก็เข้าไปเอาเลยพี่น้อง <laughs> ยังไงฝากติดตามไอ้กบนะครับผ่านกบ Facebook ผมขึ้นไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องไปติดตามกันได้ใน Facebook นะครับให้กำลังใจคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้หาอยู่หากินแถบคอนสารเฮาลี่แหละนะครับ มื้อนี้ขอให้หมานกัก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  ครับ ตอนนี้ก็กำลังมัดครบด้วยพี่น้องเพื่อเอาไปขึ้นไปเอาผึ้งนะครับ หลายคนถามว่าใช้ใบหยังนะครับ ในการลนผึ้งครับต้องเป็นใบอ้อยนะครับอ้อยต้องอายุ1 ปีเท่านั้นเด้อพี่น้องเกินนี้บ่ได้นะครับ เราก็เรียกเอาใบที่อยู่ในลำดับที่7ที่8นะครับที่มันแห้งนะครับมันจะได้มีความขลังนะพี่น้องผึ้งก็จะย่านนะครับบดตอดนะครับ เราก็จุดให้เกิดควันนะครับส่วนใบไม้เขียวๆนี่ต้องหักเอายอดที่อยู่ในลำดับที่9เด้อพี่น้องของต้นไม้นะครับ เพื่อมามัดให้เกิดความขลังนะครับ ผึ้งกับสิบตอเท่านะครับเป็นเคล็ดลับคาถานะครับที่ผมไม่ได้บอกไผนะครับกับมาบอกคลิปนี้เลยพี่น้อง จัดไป <laughs> พี่น้องก่อนขึ้นเราก็บริกรรมคาถาก่อนนะครับ
อย่าดุอย่าหายเด้อ
เห็นไหมครับ คาถาก็มีอยู่ในใจด้วยพี่น้องให้ท่องว่านะหมีมะมะอุอะอุอังนะพี่น้องท่องสามจบขึ้นตีได้เลยพี่น้อง
ไปเถอะ
จัดไป บ่มีสิทธิ์ขาว ผึ้งบ่มีสิทธิ์ขาว
ไป
ฮะ
เข้าไป นั่นนะ หลงไปเลย
ขอน้ำ2 โลครับ
ไปครับ
ยังบ่เห็นครับ
ใช่ยังบ่เนี่ย
กบ เหียเด้อ
ได้ทางน้ำอีกโอ้
ทางนี้บ่มีน้ำพี่น้องขอตัวอ่อนไปเด้อ เดี๋ยวว่ากันครับ บ่มีน้ำผมก็ต้องขอตัวอ่อนไปเด้อพี่น้องอย่าว่ากันโอเค เดี๋ยวเบิ่งผลงานทางล่างกันครับ ลงมาแล้วพี่น้องก็ขอห่างไปเด้อเพราะได้ค่าน้ำมันนะครับก็บ่มีน้ำเลยนะ บ่มีเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมสิไปต่อเด้อจากที่ได้บ่ได้ อย่างไรก็ฝากติดตามนะครับหนุ่มบ้านโคก ทุกแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะครับแล้วก็ฝากไอ้กบนำครับ Facebook นะครับขึ้นไว้ตรงนี้ ไปพี่น้องขอให้หมานคัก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 